สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาดำดิ่งกันต่อกับเรื่องราวของรังผึ้งค่ะ โดยจะโฟกัสไปที่กลยุทธ์สำคัญลำดับที่ 25-29 สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ The Beehive เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยคือทีมงานสภาพเหนื่อยล้ากันสุดๆ เลยจากการทำงานหนักแบบแทบไม่ได้พักผ่อนเลยค่ะ แล้วก็มีความท้าทายใหม่ๆ ที่ไม่คาดฝันเริ่มปรากฏตัวขึ้นมาอีก วันนี้เราจะมาแกะรอยกันค่ะว่าทีม The Hive เขาใช้กลยุทธ์อะไรบ้างในการประคองสถานการณ์ แล้วก็เดินหน้าไปได้ยังไง
ใช่ครับ ช่วงนี้เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ จากช่วงเริ่มต้นที่แบบทุ่มสุดตัว เหมือนการเกิดใหม่ หรือมรณะที่เราเคยคุยกันไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาเข้าสู่ระยะที่ต้องดูแลกิจการในระยะยาวแล้วครับ หรือที่ในเรื่องเรียกว่าหมวดที่ 4 ซึ่งมันต้องการความสม่ำเสมอ ความยั่งยืน แต่ว่าในขณะเดียวกันอดีตที่ไม่ค่อยน่าจำเท่าไหร่ ก็ตันกลับมาท้าทายพวกเขาอีกครั้ง ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้มันเลยครอบคลุมตั้งแต่เรื่องพื้นฐานมาก ๆ เลยนะ อย่างอาหารการกิน ไปจนถึงการเผชิญหน้า เรียนรู้จากอดีต การดึงทรัพยากรสำรองออกมาใช้ แล้วก็การกลับไปหาแหล่งพลังใจจากรากฐานเดิมของแต่ละคนเลยครับ
เข้มข้นมากเลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันที่กลยุทธ์ที่ 25 เลยค่ะ ชาติ หรือการกลับสู่พื้นฐานเรื่องอาหารและสุขภาพ ตอนนี้ภาพที่เห็นคือทีมงาน The Hive นี่ล้ากันมากจริง ๆ กินแต่อาหารสำเร็จรูป ดื่มกาแฟกันหนัก พิราเขาเลยต้องเข้ามาเบรกค่ะ เตือนสติว่าทีมผ่านช่วงมรณะมาแล้วนะ ตอนนี้คือหมวดที่ 4 ต้องยืนระยะยาว เขาก็เลยเสนอให้เริ่มจากกลยุทธ์ชาติเนี่ยแหละ คือการกลับมาดูแลปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างอาหารแล้วก็สุขภาพ ซึ่งจริงๆ แล้วนะคะ ทั้งไมค์กับเมธาเนี่ยเขาก็เห็นปัญหานี้อยู่แล้วล่ะค่ะ สังเกตเห็นว่าทีมเริ่มหมดแรง หน้าตาดูอิดโรยกัน แต่ด้วยภาระหน้าที่ที่มันหนักอึ้งของตัวเองก็ยังไม่มีเวลาจะลงมาจัดการเรื่องนี้ได้จริงจังเลย ไมค์ก็ได้แต่บ่นๆกับเมธาค่ะว่าแบบอยากหาอะไรดีๆ ให้ทีมกินบ้างจัง
ใช่ครับ ประเด็นชาติตรงนี้มันสำคัญกว่าแค่เรื่องสุขภาพกายนะครับ ถ้ามองในเชิงกลยุทธ์เนี่ย การกลับมาดูแลพื้นฐานที่สุดแบบเนี้ยมันเหมือนการเติมน้ำมันให้เครื่องยนต์ที่ทำงานหนักมาตลอด โครงการใหญ่จะไปต่อได้ยังไงถ้าคนขับเคลื่อนหมดแรง จริงไหมครับ
จริงค่ะ มันไม่ใช่แค่สวัสดิการ แต่มันคือรากฐานของขวัญกำลังใจเลย แล้วก็เป็นการลงทุนที่มันสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เกื้อกูลกันได้ทันทีด้วย นอกจากนี้มันยังเป็นการเริ่มต้นสร้างชุมชนภายใน The Beehive ให้แข็งแรงจากข้างในด้วยค่ะ
แล้วเหมือนฟ้าประทานเลยนะคะ วินัย สมาชิกคนหนึ่งในทีม บังเอิญได้ยินบทสนทนาของไมค์กับเมธาพอดีเลย เขาที่เคยมีประสบการณ์เรื่องสุขภาพมาก่อน ก็เลยมองเห็นทั้งปัญหาแล้วก็โอกาสที่ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเข้ามาช่วย เขาเลยอาสาจัดเวิร์กช็อปอาหารกลางวันสุขภาพให้ทีมฟรีๆเลยค่ะ สอนทำเมนูง่ายๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งก็คือการเข้ามาช่วยดูแลชาติของทุกคนในทีมโดยตรงเลย ครับ จุดนี้มีนัยยะที่น่าสนใจมากนะ ข้อเสนอของวินัยเนี่ย มันไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเรื่องปากท้องเฉพาะหน้า แต่มันคือการจุดประกายกิจกรรมชุมชนครั้งแรกอย่างเป็นรูปธรรมเลยใน The Beehive และที่สำคัญมันเปลี่ยนบทบาทของวินัยจากเดิมที่เป็นเพียงสมาชิก ให้กลายเป็นผู้ให้คุณค่าที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลชุมชน นี่คือการตอกย้ำจิตวิญญาณของรังผึ้งอย่างแท้จริงเลยครับ ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่าพีระเองก็ยังคงดูแลชาติของไมค์เป็นการส่วนตัวอยู่เสมอ คอยเตรียมอาหารที่มีประโยชน์ให้ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเงียบๆด้วยนะ ว่าผู้นำเองก็ต้องไม่ละเลยพื้นฐานของตัวเองเหมือนกัน
พอทีมเริ่มกลับมาตั้งหลักเรื่องพื้นฐานชาติกันได้แล้ว ดูมีเรี่ยวมีแรงขึ้น พีราก็ไม่รอช้าค่ะ เสนอให้เดินหน้าต่อด้วยกลยุทธ์ที่ 26 เลย ซึ่งก็คือการกลับไปเรียนรู้จากอดีต เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเดิม เมทาก็ตอบรับทันทีเลยค่ะ ด้วยการเขียนหัวข้อใหญ่บนไวท์บอร์ดว่า The Hive vs Vertex เตรียมพร้อมวิเคราะห์คู่แข่งคนสำคัญ มีรายละเอียดเล็ก ๆ แต่น่าสนใจตรงนี้นะคะ พอเมทาเขียนชื่อทีมเทียบกับคู่แข่งแบบนั้น ไมล์ก็อดไม่ได้ที่จะชี้แจงให้ชัดเจนขึ้น เธอบอกว่าจริง ๆ แล้ว The Hive น่ะคือชื่อทีมและภารกิจที่พวกเขากำลังทำ ส่วน The Beehive คือชื่อสถานที่คือเป้าหมายปลายทางที่พวกเขาร่วมกันสร้างขึ้นมา พีราก็ชมนะคะว่าเป็นการแยกแยะที่สมบูรณ์แบบมาก มันแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนในเป้าหมายของทีมมาก ๆ เลย
ใช่ครับ ภพในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การมองย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในอดีตเฉยๆนะครับ แต่คือการยอมรับว่าประวัติศาสตร์ทั้งส่วนตัวทั้งองค์กร มันมีแรงเฉื่อยหรือโมเมนตัมบางอย่าง ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจและพฤติกรรมในปัจจุบันเสมอ การทำความเข้าใจแรงเฉื่อยนี้แหละ คือหัวใจสำคัญของการวางกลยุทธ์เลยครับ ซึ่งในตอนนี้เราจะเห็นภพถูกนำมาใช้ใน 2 มิติพร้อม ๆ กันเลย คือการที่วินัยพยายามทำความเข้าใจอดีตของผู้ติดตามเขา แล้วก็การที่ไมค์ต้องเริ่มเผชิญหน้ากับ Vertex ซึ่งมันเชื่อมโยงกับอดีตส่วนตัวของเธออย่างเลี่ยงไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ ฝั่งของวินัยนะคะ เขาก็ทำแบบสำรวจเพื่อเรียนรู้อดีตของกลุ่มเป้าหมายเขา ปรากฏว่าผลที่ได้เนี่ยทำเอาเขาอึ้งไปเลย เพราะปัญหาที่แท้จริงที่คนส่วนใหญ่เจอ ไม่ใช่แค่ไม่รู้จะกินอะไรดี หรือไม่มีเวลาออกกำลังกาย แต่มันคือความเจ็บปวดในอดีตภพที่ฝังใจ จากการถูกล้อเลียนเรื่องรูปร่างหน้าตาในวัยเด็กหรือวัยรุ่นทำให้พวกเขากลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวความล้มเหลวซ้ำสอง วินัยเลยตระหนักเลยค่ะว่า อริหรือศัตรูที่แท้จริงที่เขาต้องช่วยผู้ติดตามเอาชนะ ไม่ใช่แค่ความไม่รู้ แต่คือบาดแผลทางใจที่เกิดจากอดีตนั่นเอง ในเวลาไล่เรียกกัน พีระก็หาจังหวะชวนไมค์คุยเรื่องอดีตของเธอบ้าง ถามถึงความฝันแรกเริ่มก่อนจะมาเปิดร้านกาแฟ ไมค์ก็เล่าถึงความฝันในวัยเด็กนะคะ แต่พอเล่ามาถึงโปรเจกต์ธุรกิจแรกที่เคยทำร่วมกับหุ้นส่วนเก่าคนหนึ่ง สีหน้าเธอก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลย เธอก็เล่าว่าหุ้นส่วนคนนั้นเก่งมากเรื่องตัวเลขเรื่องผลลัพธ์ แต่กลับเลือดเย็นไม่ใส่ใจความรู้สึกคนอื่น เชื่อมั่นในข้อมูลมากกว่าหัวใจคน แม้เธอจะไม่ได้เอ่ยชื่อเขาออกมานะคะ แต่ความรู้สึกเจ็บปวดนั้นมันยังชัดเจนมาก
สิ่งที่วินัยค้นพบจากแบบสำรวจกับเรื่องราวในอดีตของไมค์เนี่ย มันสะท้อนประเด็นเดียวกันอย่างน่าทึ่งเลยนะครับ นั่นคือภพ หรืออดีตเนี่ย มันสามารถสร้างกำแพงหรืออุปสรรคในปัจจุบันได้อย่างไร
แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะ ขณะที่เมธากำลังง่วนอยู่กับการหาข้อมูลคู่แข่งอย่าง Vertex Work Labs เขาก็ไปเจอข้อมูลชิ้นสำคัญที่ทำให้ทุกคนในห้องประชุมนี่ชะงักไปเลย เขาพบว่าผู้จัดการสาขา Vertex ที่กำลังจะมาเปิดตรงข้าม The Beehive แบบชนกันจังๆเลยนะคะ ชื่อจักรวรโชติซึ่งเป็นคนคนเดียวกันกับหุ้นส่วนเก่าที่เคยสร้างบาดแผลลึกไว้ในใจไมค์นั่นเองค่ะ โอ้โห บรรยากาศในห้องประชุมเปลี่ยนไปทันทีเลย ความตึงเครียดนี่เข้าปกคลุมเลยค่ะ อดีตภพที่ไมค์พยายามจะฝังกลบ มันไม่ได้เป็นแค่บทเรียนในตำราอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลับมาในรูปของศัตรูตัวเป็นๆที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูบ้านเลย
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก คือปฏิกิริยาของพีระ เขาไม่ได้ตื่นตระหนกหรือแสดงอารมณ์อะไรออกมาเลยนะ แต่สมองเขาสับเกียร์เข้าสู่โหมดวางกลยุทธ์ทันที เขาใช้ภพในอีกมิติหนึ่งอย่างชาญฉลาดมาก คือการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาคุณสมศักดิ์ ซึ่งเป็น connection เก่าที่เขาเคยสร้างบุญคุณในอดีต ภพอีกรูปแบบหนึ่งเอาไว้ ขอให้ช่วยสืบประวัติการทำงานในอดีตของจักร โดยเฉพาะโปรเจกต์เก่าๆ ที่อาจจะเคยมีปัญหาหรือมีข้อผิดพลาด นี่คือการใช้ภพบุญคุณเก่า เพื่อไปขุดคุ้ยอดีตของศัตรูนะครับ เป็นการเตรียมข้อมูลเพื่อป้องกันตัว ไม่ใช่การคิดแก้แค้น วิกฤตครั้งนี้มันเลยเป็นการปะทะกันระหว่างอดีตอันเจ็บปวด กับความขัดแย้งในปัจจุบันอย่างจังเลย แต่มันก็จุดประกายให้เกิดการวางแผนตอบโต้อย่างสุขุม แล้วก็มีแบบแผนขึ้นมาทันทีเลยครับ
พอข่าวเรื่องจากวรโชติกับ Vertex มันแพร่กระจายในทีม มันก็สร้างความรู้สึกกดดันความเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ โดยเฉพาะกับไมค์พีระเห็นว่าสถานการณ์แบบนี้ปล่อยไว้นานไม่ดีแน่ เลยต้องกระตุ้นให้ทุกคนหยุดกังวล แล้วหันมามองหาไพ่ตายหรือทนังของตัวเอง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือศึกครั้งนี้ ซึ่งนี่ก็คือกลยุทธ์ที่ 27 ค่ะ ทนัง การใช้ทุนสำรองและไพ่ตาย ไมค์เป็นคนแรกที่ตอบสนองเลยค่ะ เธอย้อนกลับไปทบทวนความผิดพลาดของร้านกาแฟแห่งแรก พบที่เธอเก่งมากเรื่องการชงกาแฟ เป็นเหมือนบาริสต้า artist เลย แต่กลับอ่อนหัดเรื่องการบริหารธุรกิจการตลาดทำให้เธอเผลอมองข้ามสมบัติล้ำค่าชิ้นหนึ่งไป นั่นคือชาไทยสุดพิเศษ ที่เธอเคยคิดค้นขึ้นเอง แล้วก็เป็นที่นิยมมากในหมู่ลูกค้าประจำที่ร้านเก่า ครั้งนี้เธอประกาศกร้าวกับทีมเลยว่าจะไม่พลาดซ้ำสอง จะสู้ด้วยสิ่งที่จักรไม่มีวันเลียนแบบได้ แล้วเธอก็ตัดสินใจนำสูตรชาไทยนั้นกลับมาปัดฝุ่นพัฒนาต่อยอด แล้วก็ตั้งชื่อให้เป็น signature ของร้านว่า The Beehive Signature Thai Tea นี่คือไพ่ตายหรือทนังชิ้นสำคัญชิ้นแรกที่ถูกนำออกมาค่ะ
ก็คือการดึงเอาจุดแข็งหรืออาวุธลับที่เรามีอยู่ แต่ยังไม่ได้ใช้ หรืออาจจะถูกลืมเลือนไปแล้ว ออกมาใช้ในสถานการณ์คับขันหรือจำเป็น สิ่งที่น่าสนใจมากในการตัดสินใจของไมค์คือ เธอไม่ได้แค่ดึงของเก่าออกมาเฉยๆนะ แต่เธอเชื่อมโยงบทเรียนจากอดีต พบ คือจุดอ่อนด้านธุรกิจของเธอ มาสู่การงัดเอาสินทรัพย์ที่เคยถูกมองข้ามทนัง กลับมาใช้เป็นกลยุทธ์หลักในปัจจุบันได้อย่างชาญฉลาดจริง ๆ ครับ
ส่วนทนังของเมทานะคะ ก็ทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เขาเปิด spreadsheet ให้ทีมดู ซึ่งเผยให้เห็นเงินทุนสำรองฉุกเฉินก้อนหนึ่ง ที่เขาแอบเก็บสะสมไว้อย่างเงียบๆเลยไม่ได้บอกใครก่อนหน้านี้ เขาบอกว่าเงินก้อนเนี้ยเพียงพอสำหรับใช้ทำแคมเปญการตลาดหนักๆ เพื่อสู้กับ Vertex ในช่วงเปิดตัวได้เลย ความรอบคอบในการเตรียมทนังทางการเงินของเมทาเหมือนการส่งกระสุนให้ทีมในจังหวะที่ต้องการที่สุดพอดีเลยค่ะ แล้วก็มาถึงวินัยค่ะ ทนังของเขานี่ส่วนตัวมากๆ แล้วก็ต้องใช้ความกล้าหาญสูงมาก นั่นคือภาพถ่ายก่อนหลังการเปลี่ยนแปลงสุขภาพครั้งใหญ่ของตัวเอง ซึ่งเขาไม่เคยกล้าเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้น แล้วก็แรงบันดาลใจจากทีม เขาตัดสินใจใช้ภาพเหล่านั้น ประกอบบทความที่ทรงพลัง เล่าเรื่องราวความเปราะบางและความสำเร็จของตัวเองเป็นครั้งแรกไพ่ตายที่แสดงผลลัพธ์จริง แล้วก็เปิดใจขนาดนี้ สร้างแรงสั่นสะเทือน แล้วก็แรงบันดาลใจในชุมชนออนไลน์ของเขาอย่างมหาศาลเลยค่ะ
เราจะเห็นเลยนะครับว่าทนังเนี่ยมีได้หลากหลายรูปแบบมาก ๆ เลย ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้ มีเอกลักษณ์อย่างชาไทยของไมน์ทรัพยากรทางการเงินที่เป็นเหมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยง อย่างเงินสำรองของเมทา ไปจนถึงเรื่องราวส่วนตัว หรือแม้แต่ความเปราะบาง ที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นคอนเทนต์ที่สร้างพลัง สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างเหลือเชื่อเลย อย่างภาพถ่ายและเรื่องราวของวินัย มันคือการมองหาว่าเรามีอะไรที่ซ่อนอยู่ และจะนำมันออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในยามจำเป็นได้อย่างไร
แล้วพีระล่ะคะ เขาก็ใช้กลยุทธ์ทนังเหมือนกัน แต่แยบยลกว่านั้นคือใช้ถึง 2 ชั้นซ้อนกันเลย ชั้นแรกเป็นการเยียวยาแล้วก็เสริมพลังใจให้มายที่กำลังรู้สึกหวั่นไหวกับอดีต เขามอบเข็มกลัดรูปนางพญาผึ้งที่สวยงามประณีตให้ บอกว่าเป็นเครื่องประดับทนัง แล้วก็เป็นเหมือนเครื่องรางสำหรับราชินีผึ้งเพื่อเรียกคืนความมั่นใจความเป็นผู้นำของมายกลับมา เป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ส่วนทนังชั้นที่ 2 ของพีระนั้นเป็นความลับค่ะ คือข้อมูลเกี่ยวกับประวัติที่ไม่ค่อยดีนักของจักรที่เขาได้มาจากการสืบค้น เขายังคงเก็บงำข้อมูลนั้นไว้เงียบๆ เป็นไพ่ตายที่ซ่อนไว้ในที่ลับ ยังไม่เปิดเผยออกมาโดยหวังว่าจะไม่มีสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้มันจริง ๆ
กลยุทธ์สองชั้นของพีระเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในสถานการณ์อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ คือการใช้พลังอ่อนหรือ soft power ผ่านการให้กำลังใจ การสร้างสัญลักษณ์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งทางใจในที่แจ้ง และในขณะเดียวกันก็เตรียมพลังแข็ง hard power ในรูปแบบของข้อมูลสำคัญ เป็นไพ่ตายสำรองไว้ในที่ลับ เป็นการบริหารความเสี่ยงที่รอบคอบมากครับ สรุปได้ว่าวิกฤตจากการปรากฏตัวของจักรครั้งนี้ มันได้บีบคั้นให้ทุกคนในทีมต้องขุดเอาสิ่งที่ดีที่สุด หรือพลังของตัวเองออกมาใช้ทำให้ทีมตอนนี้มีทั้งอาวุธลับทางการตลาด เกราะป้องกันทางใจ และก็ความพร้อมที่จะสู้กลับอย่างเต็มกำลังเลย
เอาละค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ทีม The Hive จะมีไพ่ตายทนังอยู่ในมือกันครบแล้วนะคะ แต่สงครามจิตวิทยาแล้วก็การเผชิญหน้ากับเงาจากอดีต โดยเฉพาะสำหรับไมค์มันก็ยังสร้างความกดดันความเหนื่อยล้าทางใจอยู่ดี พีระมองเห็นสัญญาณนี้ค่ะ เลยแนะนำให้ใช้กลยุทธ์คู่สุดท้ายสำหรับช่วงนี้ นั่นคือกลยุทธ์ที่ 28 และ 29 ค่ะ ปิตาและมาตา การกลับไปหารากเหง้าเพื่อเติมพลัง และขอการสนับสนุนที่แท้จริง ไม้ซึ่งกำลังแบกรับความกดดันมากที่สุดนะคะ ตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมด กลับไปที่บ้านเพื่อพบคุณพ่อคุณแม่ค่ะ บรรยากาศตอนแรกก็ค่อนข้างอึดอัดนะ เพราะเธอเคยขัดใจพ่อเรื่องการทำธุรกิจกับจากมาก่อน แต่สุดท้ายไมค์ก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับปมในอดีตพบอย่างตรงไปตรงมา ด้วยการกล่าวคำขอโทษคุณพ่ออย่างจริงใจ ที่เคยดื้อรั้นไม่ฟังคำเตือนจนทำให้เกิดปัญหาตามมา
ครับคำว่า ปิตา และมาตา ในบริบทของกลยุทธ์นี้เนี่ยมีความหมายกว้างกว่าแค่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดนะครับ ปิตาจะหมายถึงแหล่งที่มาของหลักการ เหตุผล โครงสร้าง กฎเกณฑ์ หรือความเป็นระเบียบแบบแผนต่างๆ ส่วนมาตาก็จะหมายถึงแหล่งที่มาของความรัก ความเมตตา ความอบอุ่น การดูแล การปลอบประโลมหรือการเยียวยาทางอารมณ์ ทั้งสองสิ่งนี้ถือเป็นรากฐานการสนับสนุนที่สำคัญยิ่งยวดต่อความเป็นมนุษย์ของเราทุกคนเลยครับ
ซึ่งผลลัพธ์ของการกลับบ้านครั้งนี้ของไมค์ก็เป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง คุณพ่อของเธอก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เป็นไปด้วยความห่วงนะคะ แล้วก็ให้หลักการปิดตาที่เฉียบคมมากๆ เกี่ยวกับการบริหารคนการคุมต้นทุน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไมค์กำลังต้องการพอดีเลย ส่วนคุณแม่ถึงแม้จะไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ท่านมอบอ้อมกอดและกำลังใจมาตาที่อบอุ่นมากๆ พร้อมกับแอบยื่นเช็คเงินสดใส่มือ บอกว่าเป็นเงินที่คุณพ่อฝากมาให้เพราะรู้ว่าลูกสาวคงไม่กล้ารับส่งตรงค่ะ
โอ้โห การกลับไปครั้งนี้จึงเป็นการเยียวยาที่สมบูรณ์แบบสำหรับไมล์เลยนะ คือเธอได้รับทั้งการสนับสนุนเชิงหลักการและเหตุผล ปิตา จากพ่อ แล้วก็ได้รับการปลอบประโลมเยียวยาทางอารมณ์ มาตา จากแม่ มันช่วยคลายปมในใจที่เกี่ยวกับอดีต ภพ แล้วก็เสริมสร้างความเข้มแข็งจากภายในให้เธอได้อย่างดีเยี่ยมเลย พร้อมที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับปัญหาแล้ว
คนอื่น ๆ ในทีมก็ตีความแล้วก็นำหลักการปิตาและมาตาไปปรับใช้ในรูปแบบของตัวเองนะคะ อย่างเมธาที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่แล้ว เขาก็เลือกที่จะเดินทางไปเยี่ยมรุ่นพี่ที่ทำงานเก่าที่เขาเคารพนับถือเหมือนพี่ชายแท้ ๆ เลย เพื่อขอคำปรึกษา ปิตา หลักการ แล้วก็ไปพบภรรยาของพี่ท่านนั้น ที่คอยให้ความอบอุ่นเหมือนคนในครอบครัว มาตา ความอบอุ่น ซึ่งเปรียบเสมือนครอบครัวบุญธรรมของเขาเลยค่ะ ส่วนวินัยเขาก็ประยุกต์โดยตั้งใจสร้างสรรค์เนื้อหาที่ให้ความรู้ มีหลักการที่ชัดเจน มีเหตุผลสนับสนุน ปิตา ควบคู่ไปกับการเขียนบทความที่แสดงความเข้าอกเข้าใจ ให้กำลังใจแล้วก็ปลอบโยนผู้ติดตามที่กำลังท้อแท้ มาตา
ครับ ตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะว่า หลักการปิตาและมาตาไม่ได้จำกัดอยู่แค่บุคคล แต่สามารถปรับใช้ได้หลากหลายมาก มันคือการกลับไปเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานพื้นฐาน หรือรากฐานที่สำคัญในชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของบุคคลอันเป็นที่รัก สถานที่ที่ให้ความรู้สึกมั่นคง หรือแม้แต่หลักการทำงานที่ยึดถือก็ตาม
สำหรับพีระเอง บทบาทของเขาชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ว่าทำหน้าที่เป็นทั้งปิตา ที่ปรึกษาให้หลักการและเหตุผล และมาตา ผู้ดูแลเอาใจใส่ให้กำลังใจให้กับไมล์และทีมอยู่ตลอดเวลา และในช่วงสุดสัปดาห์นั้น เขาก็ได้เดินทางกลับไปเยี่ยมเยือนครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ที่เขาเคารพนับถือ เพื่อรายงานความคืบหน้าในการทำงาน ขอพรแล้วก็เป็นการกลับไปเติมพลังจากรากเหง้าของตนเองเช่นกันค่ะ
บทสรุปของกลยุทธ์คู่ปิตามาตานี้ก็คือ สมาชิกทีม The Hive ทุกคนได้รับการเติมเต็มพลังงานสำคัญทั้งสองด้าน คือทั้งในส่วนของหลักการและกำลังใจ ไมล์สามารถปลดล็อกปมในอดีต กลับมามั่นใจอีกครั้ง เมธาได้แสดงความกตัญญู ได้รับคำแนะนำดีๆ วินัยสามารถยกระดับงานเขียนการสื่อสารของตัวเองไปอีกขั้น และพีระก็ได้เติมพลังจากครูบาอาจารย์ของเขา ทุกคนจึงพร้อมที่จะกลับมาสู่สมรภูมิธุรกิจอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันมากกว่าเดิมครับ
และนั่นก็คือการเดินทางผ่านกลยุทธ์ที่ 25-29 จากเรื่องรังผึ้งนะคะ เราได้เห็นการรับมือกับความท้าทายที่ถาโถมเข้ามา ทั้งจากภายในคือความเหนื่อยล้าของทีม และจากภายนอกคือการปรากฏตัวของศัตรูจากอดีต ทีม The Hive เลือกที่จะกลับไปสู่พื้นฐาน ชาติ เผชิญหน้าและเรียนรู้จากอดีตภพ และสุดท้ายคือการกลับไปเชื่อมต่อและดึงพลังจากรากเหง้า ปิตาและมาตา ซึ่งทั้งหมดนี้หล่อหลอมให้พวกเขากลับมาแข็งแกร่ง และเป็นทีมที่เป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
ครับมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับนำไปคิดต่อจากเรื่องราวในช่วงนี้นะครับ คือหลังจากที่ทีมได้ลงทุนลงแรงกับการสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน จัดการกับบาดแผลในอดีต แล้วก็กลับไปเชื่อมต่อกับพื้นฐาน รากเหง้าของตัวเองอย่างจริงจังแล้ว การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ซึ่งดูเหมือนเป็นเรื่องภายในหรือเรื่องใจเป็นหลักเนี่ย มันจะสามารถสร้างความได้เปรียบที่แท้จริง ในการแข่งขันทางธุรกิจที่ดุเดือดกับคู่แข่งอย่าง Vertex ซึ่งน่าจะเน้นกลยุทธ์ทางการตลาด เน้นตัวเลขเป็นหลักได้อย่างไร การกลับสู่รากฐานนี้มันจะเป็นแค่การเยียวยา หรือว่ามันจะเป็นอาวุธลับที่ทรงพลังในสนามแข่งจริงกันแน่ นี่เป็นคำถามที่น่าติดตามแล้วก็ขบคิดต่อจริง ๆ ครับ
คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทัก ให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบทางวางวิธีวาสนาจัดหาเลิกยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทยมิให้ลักลั่นพลวันเหมือนก่อนยืดยาตัดทอนพอมอกพอไม่ตามกฎขันห้านำมาแค่แค่นึกนับฉับไว้หวังให้ยาวนานยนย่อราศีวิธีมักแต่เกิดมีปีแฝด4 ปีเรียกคานแฝดเดือนมีสี่ช่วยชี้ตำนานเรียกได้อาถรรพ์ว่าแบบของไทยสี่คู่แปดหัวปลโตเคล้าคลองชี้คอบกพร่องทุกแง่แก้ไขเรื่องปีเดือนวันดิที่มีใช้สี่อย่างของไทยใช้ได้ครบบอง คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทัก ให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบทางวางวิธีวาสนาจัดหาเลิกยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทยมิให้ลักลั่นพลวันเหมือนก่อนยืดยาตัดทอนพอมอกพอไม่ตามกฎขันห้านำมาแค่แค่นึกนับฉับไว้หวังให้ยาวนานอีกหนึ่งวาสนาค้นหามาเพิ่มคือเครื่องมือเสริมไทยลัดตัดตรงไทยได้แม่นเหมาะเฉพาะเจาะจงแก้โรคมึนงงได้ตรงต้องการ ให้ชื่อตำราทักษายุคศาสตร์ใครขอประกาศสงวนสิทธิสืบสานให้มันให้คงยืนยงกาลนานประจักษ์หลักฐานคู่ล่าฟ้าดิน คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทัก ให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบทางวางวิธีวาสนาจัดหาเลิกยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทยไม่ให้ลักลั่นพลวันเหมือนก่อนยืดยาตัดทอนพอเหมาะพอไม่ตามกฎขันห้านำมาแค่แค่นึกนับฉับไว้หวังให้ยาวนาน